ลำไส้เล็กมีหน้าที่ดูดซึมอาหารและย่อยอาหาร ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ดูดซึมอาหาร และดูดซึมแร่ธาตุและวิตามินบางชนิด
ม้าม เป็นอวัยวะที่ขจัดเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ตายแล้วออกจากกระแสเลือด
สมองเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย อยู่ระบบส่วนกลาง อยู่ระบบประสาทส่วนกลาง มีหน้าที่ควบคุมร่างกายและตอบสนองต่อสิ่งเร้า ตับเป็นต่อมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย ผลิตน้ำดีช่วยในการย่อยอาหาร
ไต เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด และขับออกพร้อมกับน้ำในรูปของปัสสาวะ ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนจากธรรมชาติเข้าสู่ร่างกาย และทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากระบบเลือด
กระเพาะอาหารมีหน้าที่กักเก็บอาหารและย่อยอาหาร กระเพาะปัสสาวะมีหน้าที่กักเก็บของเสียอยู่ในรูปของเหลว และขับถ่ายออกทางองคชาต
หัวใจสูบฉีดเลือดต่อเนื่องไม่มีวันหยุด เพื่อให้เลือดหมุนเวียนทั่วร่างกาย
ไอจะพาไปกินตับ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 ที่โสดมาตั้งนานเพราะหน้าตาสู้ใครไม่ได้อกหักมาที่ไรต้องจำใจทำลายตับเมื่อใดที่เสียใจ